สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับน้องเดือนนะคะ
ค่ะมาพบกับน้องแพทนะคะ
เป็นที่ปรึกษาการขายของนิสสันเอสเวสาขาพาน แต่วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาพะเยาค่ะ
พะเยาค่ะ วันนี้มาเที่ยวพะเยานะคะ วันนี้น้องแพทกับน้องเดือนก็จะมานำเสนอรถตัวนี้นะคะ จะเป็นรถอเมร่ารุ่นปี 23 นะคะ
ค่ะแต่รุ่นนี้นะคะที่เราจะมาให้ดูวันนี้เป็นรุ่น EL ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ไม่ถึง 600,000 บาท ราคาเท่าไหร่คะน้องเพชร
500,000 นิดนิดเองค่ะ ตัวนี้นะคะ คุ้มมากๆค่ะ ฟังก์ชันความปลอดภัยด้วยราคาด้วยเนี่ยค่ะ คือคุ้มมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวมีอะไร คุ้มบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกสีใหม่เลยค่ะคุณเดือนค่ะ
ค่ะ แล้วก็หน้ากระจังนะคะเขาเป็นแบบ V โมชั่นที่ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมค่ะนี่นะคะ
ใช่ค่ะ ดูสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมเนาะตัดกับ โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่รุ่น EL เลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วโลโก้ด้านหน้าของเขานะคะ
ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนฟอนต์ใหม่สวยขึ้นกว่าเดิม และก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็เตือนก่อนกันชนหน้า แล้วก็เบรกอัจฉริยะเลยค่ะ
และ ใช่ค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟดวงใหญ่แบบนี้เลยให้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะสเกิร์ตของเรานะคะ สเกิร์ตจะเป็นสเกิร์ตแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นของนิสสันเลยนะคะ คือคุ้มมากๆ แล้วก็ความปลอดภัยนี่มาเต็มจริงๆค่ะ แล้วก็ทำให้ดูสวยงาม แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ
เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน
ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ
สำหรับรุ่นนี้นะคะของปี 2023 มีกล้องตัวนี้เพิ่มมาให้ลูกค้าด้วยตั้งแต่รุ่น EL เลย ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องความแม่นยำนะคะ cruise control นะคะ เตือนว่าออกนอกเลนแล้วก็ลดความเร็วให้ลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วของเขานะคะตัวนี้ก็มีขนาด 15 นิ้วนะคะ แล้วก็มาที่ด้านข้างกระจกมองข้างตัวนี้มีแผงนะคะ ไฟเลี้ยวซึ่งตัวนี้เป็น LED ให้เลยมาที่ประตูนะคะตัวนี้นะคะจะมีตัวคีย์กุญแจก็คือกดล็อกได้เลยค่ะนะคะด้านหลังนะคะไฟท้ายของเรานะคะเป็น LED ให้ลูกค้าเลยรวมถึงไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยก็เป็น LED เช่นเดียวกันสปอยเลอร์หลังตัวนี้นะคะเป็นสีดำเงาแถมมาเลย แล้วก็โลโก้ตัวนี้ใหม่ล่าสุดฟอนต์ใหม่สวยงามขึ้นกว่าเดิมค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะตอนนี้ก็จะเป็นแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะแถมให้ลูกค้าเลย
มาถึงภายในของเรากันบ้างนะคะ ภายในของเราตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะก็จะมีความอบกระชับของเป็นของ Zero Gravity นะคะ ให้ความสะดวกสบายคือเวลาเราเดินทางไกลอ่ะจะลดอาการเมื่อยล้านะคะ ตัวนี้ดีมากค่ะ แล้วก็มาถึงตัวพวงมาลัยของเราค่ะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นแบบ3ก้านนะคะ เล็กกระทัดรัดด้วย แล้วก็ ในรุ่นตัว EL นะคะ เรามีตัวนี้มาให้เลยนะคะ ปุ่มด้านขวาบนพวงมาลัยเป็นฟังก์ชันมีเดียเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ที่คาดไม่ถึงเลยก็คือตัวนี้ค่ะ ด้านขวาพวงมาลัยนี่ก็คือ ตัวนี้เป็น Cruise Control หรือว่าล็อกความเร็วให้เลย ในราคาแค่ 500,000 กว่าบาทได้ตัวล็อกความเร็วตัวนี้นะคะ สะดวกสบาย จะช่วยความลดความเมื่อยล้าในขณะขับขี่แบบเดินทางไกลเนาะจะเอาตัวนี้คุ้มมากๆจริงๆค่ะ แล้วมาในส่วนของเครื่องเสียงของเรานะคะ เครื่องเสียงของเราค่ะ ก็จะได้ตัว EL เนี่ยจะได้เป็นบลูทูธให้เลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ในฝั่งของ แอร์นะคะ ก็จะมีปุ่ม auto ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ สามารถกดปุ่ม auto ได้เลย ความเย็นก็จะทำงานให้อุณหภูมิภายในเย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ปุ่มสตาร์ทของเรามีให้ตั้งแต่รุ่น E มาแล้วนะคะตัวนี้ค่ะ เกียร์ก็เป็นแบบ CVT มาให้เลยนะคะ นุ่มสบายค่ะเวลาเข้าเกียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ soft มาให้เลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระจะเป็น soft มาให้เลยก็คือนุ่มมากแล้วก็มีที่เก็บด้านในด้วยนะคะ แล้วในส่วนของถุงลมนิรภัยของเราจะมาให้ทั้งหมด 6 ลูกพร้อมม่านถุงลม คุ้มมากๆค่ะ ไม่มีที่ไหนมีเท่านี้แล้วนะคะค่ะ
สำหรับวันนี้ในราคาเพียง 9,999 บาทเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่ารับดอกเบี้ยพิเศษ
.39 ค่ะ
1.39
แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะรับประกันให้ถึง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของวันนี้น้องแพทกับน้องเดือนก็ขอจบการนำเสนอตัวอเมร่าก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ